จากนั้นค่ะฉันจะสรุปทั้งหมดภายใน1นาที พร้อมยัง สรุปข้อที่1ถ้าอุณหภูมิห้องไอออนิกต้องมีสถานะเป็นของแข็งเสมอ 2 ไอออนิกของแข็งไม่นำไฟฟ้า แต่ถ้า L กับ AQ นำไฟฟ้าได้ดี ไอออนิกจุดเดือดเป็นไง สูงสูงนะไม่ใช่ต่ำต่อมาสุดท้ายถ้าเราเอาอะไรทุบเคาะบีบ ปรากฏว่าไอออนิกจะแตกหักง่าย เพราะการทุบเคาะบีบ จะทำให้ไอออนชนิดเดียวกัน มาเผชิญหน้ากัน ก็เลยเกิดแรงผลัก มันก็เลยแตกหักง่ายจบ 6ไม่พูดถึง มาดูอันนี้ ดอกจันสีฟ้าเนี่ย 3,000 ล้านดอก เราจะมาเปรียบเทียบไอออนิกโควาเลนต์โลหะค่ะ 3 ตัวเนี้ย มันต่างกันยังไงค่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ เขียนเพิ่มไปนิดนึงค่ะสำหรับใน3ตัวนี้คนที่จุดเดือดสูงมากๆคือโลหะค่ะ โลหะจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมาก รองลงมาค่ะ จุดเดือดสูงก็จะเป็นไอออนิก ส่วนโควาเลนต์ค่ะดอยสุดเลยค่ะ คือจุดเดือดต่ำสุดในบรรดา3ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอไอออนิก โควาเลนต์โลหะ3ตัวนี้ค่ะ ใครจุดเดือดสูงที่สุดโลหะเลยค่ะ อันดับหนึ่ง รองลงมาไอออนิกรองลงมาโควาเลนต์ค่ะ แต่จริงๆมันก็มีข้อยกเว้นนะคะ เดี๋ยวได้เรียนท้ายบทใจเย็นค่ะ บทนี้จะพยายามให้จบให้ทันต้นกันยานะคะ เพราะกันยาพี่จะไม่สอนหนังสือเลยค่ะ กันยาตุลาค่ะ กูจะไปเที่ยวค่ะ <laughs> เจ๊นะคะนี่ค่ะกูมีชีวิตแค่นี้ค่ะ แล้วเราจะไปทำอะไรมากมายเหนื่อยค่ะ จากนั้นค่ะเตรียมไฮไลท์ค่ะ ใช่ไหมถ้าเราอะต้องทำงานทั้งชีวิต จนไม่มีเวลาความสุขมึงไม่ต้องทำงานค่ะอาชีพนั้นนะคะอันนี้แล้วแต่คนนะคะบางคนก็เต็มที่พี่ไม่ค่ะถ้าชีวิตกูไม่ balance กูไม่ทำแล้วนี่ใส่กูเนี่ย มาดูพร้อมกันค่ะ พูดถึงการนำไฟฟ้าไอออนิกถ้าเป็นของแข็งไม่นำไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นสถานะ L AQ L กับ AQ จะนำไฟฟ้าได้ดีค่ะ ในขณะที่โควาเลนต์ทุกสถานะไม่นำไฟฟ้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโควาเลนต์ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลว AQ ไม่นำไฟฟ้าเลยค่ะ แต่มีข้อยกเว้นค่ะ เดี๋ยวม.5 จะได้เรียนค่ะ ยกเว้นโควาเลนต์ที่เป็นพวกกรดจะนำไฟฟ้าได้ค่ะ ยกเว้นพวกกรดจะนำไฟฟ้าได้ค่ะ บางตัวก็นำได้ดีเลยค่ะ พวกกรดแก่เงี้ยค่ะ คันกันวะยกเว้นพวกกรดนำไฟฟ้าได้ค่ะไม่ไรมึงทุเรศวะ <laughs> ยกเว้น ดีใช่ไหมต่อมาค่ะโลหะโลหะนึกถึงสายนาฬิกาไม้บรรทัดที่เป็นโลหะรู้ว่ามันเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นโลหะมันก็คือของแข็งที่นำไฟฟ้าได้ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ เมื่อได้เสร็จท่องค่ะ ถ้าเป็นไอออนิกของแข็งไม่นำแต่ถ้า L กับ AQ นำไฟฟ้าได้ดี แต่ถ้าโควาเลนต์โดยทั่วไปทุกสถานะไม่ว่าจะเป็น S L AQ ไม่นำไฟฟ้าเลยค่ะ แต่ถ้าโลหะของแข็งก็นำไฟฟ้าแล้ว ประเด็นค่ะ เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าคำพูดที่โจทย์ให้เนี่ยเป็นอะไร เช่นโจทย์พูดว่า ของแข็งนำไฟฟ้า ของแข็งนำไฟฟ้าไม่ใช่ไอออนิกแล้ว ของแข็งนำไฟฟ้าไม่ใช่โควาเลนต์ดังนั้นถ้าโจทย์พูดคำว่าของแข็งนำไฟฟ้า โลหะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอโจทย์พูดว่าของแข็งนำไฟฟ้า โลหะทันทีเลยค่ะ อ่านต่อมาค่ะ ถ้าโจทย์บอกว่าแข็งไม่นำไฟฟ้า แต่พอเปลี่ยนเป็น AQ แล้วนำไฟฟ้าได้ดี อ๋อไอออนิกค่ะ นี่คือสมบัติเด่นของไอออนิก นี่คือไอออนิกค่ะ แต่ถ้าโจทย์พูดว่าแข็งก็ไม่นำ AQ ก็ไม่นำอ๋ออีโควาเลนต์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้การนำไฟฟ้าที่สถานะต่างๆ มาตัดสินว่าสารที่เราถืออยู่เนี่ยมันเป็นไอออนิกเป็นโควาเลนต์หรือเป็นโลหะได้ อันนี้ต้องจำให้ได้นะเธอ นี่ต่างว่าแกจำได้ค่ะเร็วมาก เรามีซ้อมมืออยู่ด้านล่างค่ะ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ 1 2 3 4 5 ค่ะ ข้อใดถูกก็ติ๊กถูกนะคะ อันไหนผิดก็ติ๊กผิด ข้อที่ 1 ไอออนิก ยึดด้วยแรงประจุไฟฟ้าค่ะ จริงไหมจริงค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปหน้า 2 ค่ะ โอ้โหกินผงชูรสมาเลยพูดไปคึกเลย ผงชูรสนิดนึง ยามาม่าต้องใส่นิดนึงคนไทยนี่ไอออนิกนี่ไงยึดด้วยแรงประจุไฟฟ้าเห็นไหมไอออนิกยึดด้วยแรงประจุไฟฟ้าก็ถูกต้องนะคะ นี่และแอบเขียนนิดนึงนะแอบดูนิดนึงไอออนิกเกิดจากโลหะอะโลหะ อะโลหะพวกนี้สูง โลหะพวกนี้ต่ำนะคนนึงต่ำคนนึงสูงนะโอเคนะสารแหน่นิดนึงต่ำสูง เอาเป็นว่าตอนนี้ไอออนิกคือแรงประจุไฟฟ้าถูกต้องค่ะระหว่างประจุบวกประจุลบก็ถูกต้อง ก็กลับมาที่หน้าปัจจุบัน ว่าถูกต้องค่ะไอออนิกก็คือแรงประจุไฟฟ้าถูกต้อง แล้วก็เขียนนิดนึงค่ะว่าคำพูดนี้เคยสารแนเรียนมาแล้วในหน้า2ด้านล่างค่ะ ต่อมาข้อ2ค่ะไอออนิกเกิดจากธาตุที่มี IE ต่ำมาผสมพันธุ์กับ EN ต่ำบ้านแกฉันมาทดอันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ารักค่ะ ถ้าเราพูดถึงไอออนิก พี่รู้ตั้งแต่อนุบาล1ค่ะนี่ก็ขี้โม้ที่ไปไง ไอออนิกมันจะเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างโลหะ กับอะโลหะค่ะ โดยค่ะโลหะเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือถ้าทางซ้ายมือก็จะมีค่า IE EN ที่ต่ำค่ะ ส่วนอะโลหะอยู่ขวามือถ้าขวามือเนี่ยก็จะมีค่า IE EN ที่สูงค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะมันเกิดจากธาตุที่มี IE ต่ำ คนนึงต่ำไปผสมกับสูงนะคะไม่ใช่ต่ำทั้งคู่นะถ้าคนนึงต่ำอีกคนนึงต้องสูงนะคะสลับกันค่ะ เพราะฉะนั้นเขาพูดผิดค่ะแล้วก็บอกข้อ2ผิดนะจักง่าว เท่าไหร่โจทย์ เอาละเด็กหน้าบ้านกูร้องกรี๊ดอีกแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องพูดดีกับเขา <laughs> เขาเป็นหมอเผื่อแม่เราปวดกระทันหันต้องกดออดให้เขามาช่วยเราต้องพูดดีไว้ใจเย็นเจ๊ ข้อ3ไอออนิกถ้ามีสถานะเป็นของแข็งจะไม่นำไฟฟ้าถูกต้องค่ะ S ไม่นำไฟฟ้าค่ะถูกต้องแต่ถ้านำมาหลอมเหลวคือทำให้เป็นของเหลวจะนำไฟฟ้าได้ดีถูกต้องเลยนี่เป็นสมบัติเด่นของไอออนิกเลยค่ะถูกต้อง สมบัติเฉพาะตัวเลยนะ ข้อ4การจะแยกออกหรือพิจารณาว่าใครเป็นไอออนิกใครเป็นโควาเลนต์ดูจากจุดเดือดจุดหลอมเหลวได้ไหมได้ค่ะ และช่วยเขียนนิดนึงถ้าเป็นไอออนิก ก็จะมีจุดเดือด จุดหลอมเหลวที่สูงค่ะแต่ถ้าเป็น J โควาเลนต์ก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ ดอยค่ะต่ำค่ะ ดอยนี่ดอเด็กนะคะ เจ๊เนี่ยเห็นไหม การที่พ่อแม่ ไม่มีพ่อสิพ่อแม่นะจบนักธรรมเนี่ยลูกเป็นไงคะ ฉันชั่วของฉันเองค่ะ ต่อมาค่ะ นำมาละลายน้ำคำว่านำมาละลายน้ำแปลว่าทำให้เป็นสารละลาย ก็คือ AQ ค่ะ ตรวจสอบการนำไฟฟ้าได้ไหมได้ค่ะเช่น สำหรับไอออนิกเนี่ย เวลาเป็น AQ จะนำไฟฟ้าได้ดีค่ะ แต่สำหรับโควาเลนต์เวลาเป็น AQ จะไม่นำไฟฟ้าค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้สิ่งที่เขาพูด มาตัดสินว่าใครเป็นไอออนิกใครเป็นโควาเลนต์ได้เลยเช่นถ้าเราไปดูว่าจุดเดือดสูงอ๋อไอออนิกหรือไปดูว่า AQ แล้วนำไฟฟ้าได้ไหมถ้า AQ นำไฟฟ้าได้ ก็เป็นไอออนิกแต่ถ้าเป็น AQ แล้วไม่นำไฟฟ้าก็จะเป็นเจโควาเลนต์เพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะนี่เป็นวิธีสามารถแยกใครเป็นไอออนิกใครเป็นโควาเลนต์ได้ค่ะ ที่หายใจไหมเนี่ย นี่ขนาดพูดปกตินะตอนกูด่าเร็วนี่ค่ะ <laughs> ด่าไม่ให้พูดเลยค่ะ ข้อ5ค่ะเมื่อทุบไอออนิกค่ะรูปข้างบนที่มีรูปค้อนค่ะ มันจะทำให้ไอออนชนิดเดียวกันเลื่อนมาชิดกัน แล้วเกิดแรงผลักผลึกจึงแตกออกถูกต้องค่ะการทุบไอออนิกก็จะทำให้เกิดการเลื่อน จนไอออนชนิดเดียวกันเช่นลบมาเจอลบบวกเจอบวกก็เกิดแรงผลัก มันก็ crack crack ก็คือผลึกก็แตกออกแยกออกนะคะเพราะฉะนั้น5ก็ถูกต้องค่ะ